สวัสดีค่ะครูจิราพรแดงคณิตนะคะ พบกันอีกแล้วในหน่วยสุดท้ายนะคะ หน่วยที่ หกจุดสาม เรื่องการใช้โปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ ซี เอส หก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดกันเลยนะคะ สาระสำคัญนะคะ ก็คือว่าเราเรียนแล้วนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร นะคะ ก็คือว่า Illustrator เนี่ยเป็นโปรแกรมวาดรูปแบบ เวกเตอร์นะคะอันนี้มีผู้ใช้งานเนี่ยทั่วโลกมากมายเลย มันเหมาะสมกับการออกแบบดีไซน์ทุกประเภทนะคะ เพราะว่ามีทั้งการสร้าง layer template ต่างๆ รวมถึงเอฟเฟกต์แล้วก็ฟิลเตอร์นะคะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ Photoshop ครูบอกไปแล้วว่า Photoshop เนี่ยเหมาะกับงานสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ต้องไหมคะ แล้วก็พวกที่ทำรูปภาพนะคะ ส่งลงพิมพ์ต่างๆ หรือว่าอัพขึ้น for web ก็คือขึ้นบนเว็บไซต์ แต่ถ้าเป็นส่วนงานของโปรแกรม Illustrator เนี่ย เราใช้ในส่วนออกแบบผลิตภัณฑ์ เฉพาะเจาะจงพวกโลโก้นะคะ และก็การสร้างงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ สติกเกอร์นะคะ สาระการเรียนรู้เลย ที่เราจะต้องทราบ เบื้องต้นเราต้องทราบส่วนประกอบของโปรแกรมก่อน แล้วก็เครื่องมือการใช้งานนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ นักเรียนนะคะที่เรียนในหน่วยนี้แล้วนะคะ สามารถบอกอะไรได้ ก็คือบอกส่วนประกอบใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของโปรแกรมว่ามีอะไร การเลือกใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนบอกได้ นักเรียนก็สามารถใช้งานโปรแกรมได้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก่อนที่ เราจะไป ในส่วนของโปรแกรมนะคะ เวลาที่นักเรียนนะคะ หาโปรแกรม นักเรียนก็จะเอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะคะ แต่ว่าของครูดาเนี่ยเอาไว้ไม่ได้เอาออกมาโชว์หน้าเดสก์ท็อป เพราะว่าถ้ามันเยอะใช่ไหมคะ มันจะลายตานะคะ เราจะหายาก ก็ไปที่สตาร์ทปกติเลยนะคะ ของครูก็จะไปเข้าที่ Adobe Illustrator มี ซี เอส หก กับ ซี ซี คำว่า ซี ซี กับ ซี เอส หก เนี่ยต่างกันอย่างไร ของเราเนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาจะให้เรียน ซี เอส หก แต่ตัวเครื่องครูมี ซี ซี ด้วยคำว่า ซี ซี มันจะมีลูกเล่นเพิ่มนะคะ ลูกเล่นการใช้งานเพิ่ม ดังนั้นมันก็จะมีกราฟิกแตกต่างใช้งานแตกต่างกันไป แต่ที่เราถนัดส่วนมากนะคะ เราจะใช้ Adobe ซี เอส หก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะ ด้านบนของครูมีทั้งโปรแกรม Photoshop ซี เอส หก นะคะ หรือจะเป็น Adobe Dreamweaver ที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์ เดี๋ยวเราจะเรียนพวกนี้ในเทอมสองนะคะ เทอมสอง อันนี้เทอมแรกเราเรียนส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ Photoshop เนี่ยเราก็จะเรียนเทอมสองเหมือนกัน ทำไมถึงจัดรายวิชาไว้เทอมสอง เพราะว่า เราจะสร้างเว็บไซต์ใช่ไหมคะในช่วงเทอมสองเนี่ย ก็จะมีการตัดตกแต่งภาพ ภาพพวกนี้เราจะเอามาใช้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ เวลาเราจะทำโครงการ ดังนั้นเราก็จะต้องเรียนในเทอมสองมีการใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ แล้วก็ Adobe Dreamweaver นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าการใช้งานของโปรแกรมก่อนนะคะ เราก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะที่ตัวโปรแกรมเลย ก็รอโปรแกรมโหลดเลยนะคะ ที่ครูบอกว่าเขาเรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ นะคะ โปรแกรม เอ ไอ เอ ไอ ก็คือตัวย่อของมันนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ บางทีเราบอกว่าทำงานด้วยโปรแกรม พี เอส นะคะคำว่า พี เอส เนี่ยก็คือโปรแกรมในส่วนของ Photoshop นะคะเขาย่อมา ดังนั้นในการใช้งานแต่ละโปรแกรมนะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการเลือกใช้งานนะคะ ส่วนข้างบนเลยนะคะ เหมือนพวก Microsoft Word นะคะ หรือว่า Microsoft Office ต่างๆ ทั่วไปนะคะ พวกด้านบนเราก็จะเรียกว่าเมนูนะคะ เมนูในการใช้งาน เมนูก็จะไล่ไปตั้งแต่ไฟล์ Edit ไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูจะมาลงในส่วนของรายละเอียด เราดูจากหน้าจอนะคะ หน้าจอครูตอนนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ คลิกไปมันถามว่าจะเปิดงานไหม แต่เรายังไม่มีงานให้เปิด เพราะเรายังไม่ได้ทำถูกต้องไหมคะ หรือคลิกไปที่ไฟล์เนี่ยมันจะเป็น เทาๆอ่ะจางๆ ก็คือว่ามันทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากว่าเรายังไม่ทำงาน หรือว่าดำเนินการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งบนพื้นที่ที่เราจะต้องสร้างเลยนะคะ เนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้ นะคะ ทุกครั้งเวลาเข้ามาเราจะต้องทำการสร้างชิ้นงาน ชิ้นงานหรือว่าโปรเจกต์ของเรานะคะ ด้านซ้ายด้านซ้ายจะเป็นพวกกล่องเครื่องมือนะคะ toolbox ต่างๆนะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าพื้นที่ทำงาน และด้านขวา Panel นะคะ Panel คล้ายๆกับโปรแกรม Photoshop ปกตินะคะ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟัง ครูจะให้มันคลิกเลือกให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่เทา dark อยู่นะคะ เรากดไปแล้วไม่ได้ก็ไปที่ไฟล์ New นะคะ แล้วก็เลือก New Project นะคะ ถ้ามีงานใหม่ก็ Open แต่ว่าเรายังไม่มี เราก็เลือก New เลยนะคะ พอ New มาปุ๊บ มันจะได้ New Document ใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูเอาเมาส์ชี้ตอนนี้ Name ก็คือการตั้งชื่อปกติ แล้วแต่เราอยากตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรนะคะ สมมุติครูพิมพ์ชื่อครูไปอ่ะใส่ชื่อคำว่าดานะคะ โปรไฟล์ก็คืองานประเภทของงานก็คืออุปกรณ์ที่เราจะให้มันออกไป มันจะมีออกในปริ้นก็คือปริ้นออกมาปกตินะคะ หรือจะ เอาไปบนเว็บไซต์ก็ได้ Device ก็คืออุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ จะเข้าแฟลชไดรฟ์เห็นไหมคะ ก็ได้ หรือจะเป็นวิดีโอ and film นะคะ ก็ได้ Basic อาร์ จี บี ก็คือออกแบบสีธรรมดานะคะ Flash Booter สามารถสร้าง ไฟล์แฟลชไฟล์แฟลชก็คือภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะแฟลชเนี่ยปวช เราจะยังไม่ได้เรียน เราจะเรียนในกราฟิกเล็กน้อย เราจะได้เรียนระดับปวส เรื่องการสร้างแอนิเมชันพวกไฟล์แฟลชต่างๆนะคะ หรือจะเบ้าไปที่งานอื่นก็ได้ ส่วนตัวนี้ number นะคะ number of board ตรงนี้ก็คือว่าสร้างชิ้นงานกี่อย่างนะคะ เราจะสร้างแค่หนึ่งชิ้นนะคะ ขนาดกระดาษนะคะไซส์มีให้เลือกมากมายเลย letter ขนาดใหญ่ legal ขนาดใหญ่พวกนี้เราเลือกได้ เอ สี่ เอ สาม บี สาม หรือว่าจะเป็นขนาดตั้งใหม่ custom ก็ตั้งได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความกว้างใช่ไหมคะ ความกว้างความสูงได้หมด อย่าลืมหน่วยตรงนี้ มีตั้งแต่ point picas inch เรารู้นะ inch ก็คือพวกนิ้วนะคะ point จุด หรือจะเป็น pixel เซนติเมตรนะคะ มีหมดนะคะ รายละเอียดของหน่วย ก็คือหน่วยก็คือหน่วยขนาดชิ้นงานเวลาเราตั้งนะคะ แต่ละหน่วยมันจะไม่เท่ากันนะคะ ด้านบนให้ตั้งเป็นยังไง ด้านล่าง ด้านซ้ายนะคะ หรือจะตั้งแบบ Advanced Advanced เอามาดูเลยนะคะ Color Mode ครูพูดไปแล้ว Color Mode คืออะไรนะคะ มีเห็นไหมคะ ให้เลือกสองอย่าง ซี เอ็ม วาย เค กับ อาร์ จี บี ถ้าเป็นงานที่เราจะต้องส่งร้านพิมพ์ ครูบอกไปแล้ว เราต้องเลือกเป็นอะไรคะ ลืมหรือยัง เราต้องเลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้างานที่เราเล็กๆนะ เราก็เลือกเป็น อาร์ จี บี นะคะ จากนั้นตรงนี้ raster เราเรียนภาพเรื่อง raster ไปแล้ว vector raster พวกนี้ความละเอียดนะคะ ความละเอียด high ก็สูงหน่อยนะคะ medium นะคะ screen นะคะ ดังนั้นแล้วแต่เรานะคะ ส่วนโลโก้เนี่ยภาพมันไม่ได้ใหญ่มาก ก็เอาความละเอียดแบบสูงไปเลยนะคะ จากนั้นก็กดโอเคอ่ะไม่มีอะไรครูเอาแค่ เอ สี่ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ พอกดโอเคมาเป็นยังไงคะคำสั่งเครื่องมือนะคะ ไฟล์พวกนี้ใช้งานได้มากขึ้นนะคะ ใช้งานได้มากขึ้น มีเมนูด้านล่างเพิ่มมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเส้นนะคะ Opacity ตัวนี้ก็คือความสว่างของแสงของภาพนะคะ แล้วก็สี เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งสำคัญเลยตรงเนี้ยพื้นที่ขาวๆ เราเรียกว่าพื้นที่อะไรคะ พื้นที่ในการทำงานถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ในการทำงาน แต่ถ้าพื้นที่รอบนอกก็คือตรงขอบๆใช่ไหมคะ ก็คือไม่สามารถทำงานได้นะคะ เพราะว่าเรา สร้างพื้นที่ทำงานเป็น เอ สี่ นะคะ ตรงนี้ มาอธิบาย Toolbox ด้านซ้ายมือเลยนะคะ Toolbox คืออะไรที่ครูบอกว่าเป็นกล่องเครื่องมือถูกต้องไหมคะ มันสำคัญมาก Select Selection ก็คือเอาไว้เลือกภาพเลื่อนภาพไปมานะคะ หรือจะเป็นนะคะ Direct ตัวนี้นะคะ เอาไว้เช็คข้อมูลเฉยๆนะคะ อีกอัน Magic ใช่ไหมคะ ใช้บ่อย เช่น เอาภาพ background มานะคะ ไป หาภาพในอินเทอร์เน็ตมาครูทำประจำก็จะมาลบ background ที่เป็นสีไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีดำสีอะไรที่เราไม่ต้องการ เราต้องการแค่รูปภาพ หรือว่าครูยืนพูดเนี่ยมันมีฉากหลังพวกซากุระอะไรอยู่ครูไม่อยากได้ใช่ไหมคะครูดาไม่อยากได้ก็ลบออกไปเอาเฉพาะตัวครูเองนะคะเขาจะใช้ magic นะคะ หรือพวกนี้เหมือนกัน lasso ก็คือพวกเลือกเลือกเฉพาะจุดใช่ไหมคะเลือกจุดนี้นะคะ แต่ว่าต้องมีสมาธิครูก็ไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนกันค่อยๆใจใจใจเย็นๆนะคะ ค่อยใจเย็นๆไปทำทีละจุดทีละนิดทีละนิดนะคะ หรือจะเป็น pen tool ก็คือพวกปากกา ตัวนี้นะคะ right to left type ที่เป็นตัว T เนี่ยเขาเรียกว่า text ก็คือใส่ข้อความนะคะ หรือจะเป็นลายพวกนี้นะคะลายก็คือใส่พวกเส้นต่างๆนะคะ แต่ก่อนเราทำจุดทำเส้นด้วยมือ แต่นี้ลายพวกนี้เราก็ทำด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้สำคัญเลยครูคลิกมาเห็นไหมเห็นครูลากเมาส์ไหมคะ มันจะมีตั้งแต่ทำทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็มีแนวนอน วงรีวงกลม พารากอนนะคะ star รูปดาวพวกนี้เราเอามาสร้างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ รูปร่างรูปทรงจำได้หรือเปล่าคะในหน่วยก่อนๆรูปร่างรูปทรง แต่เราแปลงออกมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ ง่ายกว่าทำมือ หรือจะเป็นตัวนี้นะคะ brush นะคะ brush ก็คือว่าเอาไว้เทสีนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีจากที่เราเลือกนะคะ หรือว่าการทาสีพวกคอมพิวเตอร์นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ pencil pencil ก็คือดินสอ บางทีดินสอเอาดูดสีได้ใช่ไหมคะ วาดเส้น วาดลายนะคะ นอกจากนั้นเราทำผิดเราสามารถกดนะคะ eraser ตัวนี้ก็คือลบนะคะ ที่เป็นรูปยางลบเห็นชัดเจนเลยนะคะ นอกจากยางลบแล้วมีอะไรอีกคะกรรไกรนะกรรไกรก็ตัดได้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถหยิบหนังสือตัวเอง หนังสือมันจะบอกรายละเอียดอยู่นะคะ นักเรียนก็ดูเทียบกับวิดีโอที่ครูดาพูดนะคะ ว่าวิมันเป็นอะไรบ้าง มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆที่เราใช้สำคัญไกด์ก็คือเส้น อันนี้พอครูคลิกออกมาสังเกตว่าภาพเป็นยังไงคะสองมิติสามมิติ อันนี้มีภาพถึงสามมิติเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนตัวนี้ gradient นะคะ gradient ก็คือพวกใส่สีใช่ไหมคะ สีแสงต่างๆนะคะ แล้วก็มาจนถึงตัวที่เป็นดินสอใช่ไหมคะ ดินสอก็ใช้ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นมีรูปร่างรูปทรงอีกไหมคะ ก็มีรูปร่างรูปทรงไล่มา จนถึง Artboard Tool Artboard Tool เอาไว้ทำอะไรนะคะ สร้างพื้นที่ระหว่างภาพ ระหว่างกรอบรูปนะคะ หรือว่าระหว่างพื้นที่ในการทำงาน บางทีพื้นที่หนึ่งส่วนเราไม่ต้องการสร้างเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ เราสร้างทั้งหมดเราก็สามารถทำได้ หรืออาจจะเป็นตัวนี้นะคะ Slice Tool นะคะ ตัวนี้จะเป็นการตัดก็คือเลือกเฉพาะระหว่างจุดนะคะ ระหว่างที่เราต้องการชิ้นงานนั้นๆนะคะตัวนี้ก็ hand tool hand tool ก็คือการพอคลิกเข้าไปนะคะชิ้นงานเป็นยังไงคะ โยกย้ายได้ เลื่อนตำแหน่งได้ซ้ายขวานะคะตัวนี้เอาไว้โยกย้ายชิ้นงานนะคะหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตามที่เราเลือกต้องการว่าจะให้เลื่อนไปไว้ฝั่งไหน ขยายซูมนะคะโฟสีพื้น background ถ้ามีกากบาทนะคะ มีกากบาทก็คือว่าตอนนี้ยังไม่เทสีหรือว่าชิ้นงานที่เราจะต้องทำให้ใส่ไปนะคะ มันก็จะเป็นกากบาทอยู่ เพราะเรายังไม่ได้เริ่มทำงาน มีอะไรอีกนะคะ ด้านบน ด้านบน ไฟล์ ถ้าต้องการสร้างงานใหม่นะคะ ก็เหมือน Microsoft Word ทั่วไปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ new new from template คืออะไร อย่างเช่น บางทีเราออกแบบพื้นหลังไม่ได้ เราเข้าไปโหลดเลยอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้มันเป็นไฟล์ที่สามารถแก้ไขได้นะคะ เราก็เอามาแก้ไขนะคะ template ของเขา แล้วก็เป็น template ของเรา แต่อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ หรือมีงานเก่าค้างอยู่จะเปิดงานมาแก้ไขก็ได้ใช้ Open นะคะ จากนั้นโค้ดนะคะ Ctrl W บางคนนะคะใช้ Control จนชินนะคะ มันก็คล้ายๆพวกกดแต่บางอย่างนะคะ เหมือน Ctrl O ก็คือเปิด Ctrl P ปิดนะคะ Ctrl W ปิด ซึ่งพวกนี้เราเอามาใช้ได้แล้วแล้วแต่คนถนัดนะคะ บางคนไม่ถนัดเราออกตรงนี้ก็ได้ ออกมุมที่เป็นมุมกากบาทก็ได้ ทุกครั้งที่เราออกไป เราไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยถ้าออกไปเราลืม save มันจะถามทุกครั้งนะคะ นอกจากคุณเผลอเหมือนกับครูดาเนี่ยเวลาคลิกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางทีแบบจะกด save ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะกด save ไปกด no เป็นยังไงคะ งานหายไหมคะ งานหายจากที่เรามันจะจำค่าที่เป็น history ให้เรา เฉพาะครั้งที่เราบันทึกครั้งล่าสุด ถ้าเราบันทึกครั้งล่าสุดตอนไหน มันจะจำตอนนั้น สมมติว่าครูดาบันทึกไว้แค่ว่าสร้าง background นะคะ ก็คือเทสี background แล้วก่อนหน้านั้นครูดาก็เอาภาพมาตัดต่อกันแปะกันนะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ลืมนะคะ ปิดออกจากงานไปหรือว่างานหลุดหายไปนะคะ ถ้าเราเปิด History มา History ก็คือการแสดงงานนะคะ ที่ค้างอยู่ หรือว่าเปิดคำว่า Recent Recent ก็คือเป็นงานเหมือนกับว่างานที่เราทำไปก่อนหน้าแล้ว เราเอามาเปิดดูนะคะ มันจะมีแค่ background ดังนั้นนะคะ นักเรียนต้องรอบคอบนะคะ เวลาทำเนี่ยสังเกตดีๆนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะงานพวกนี้ต้องใช้สมาธิ และที่สำคัญเลย เมาส์นะคะ บางคนบอกเทพมากตัดต่อ Photoshop หรือ Illustrator ด้วย touch ที่หน้าจอ เป็นไปไม่ได้นะคะ ตัดได้ก็จริงแต่มันไม่ถนัด มันไม่เหมือนกับที่เราทำในใช้เมาส์นะคะ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ Save As ก็คือแก้ไขงานนะคะ Save for Web ครูพูดแล้วก็ Save ขึ้นเว็บไซต์ จน Export งานออกมาคำว่า Export ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งงานออกไป หรือจะใส่สคริปต์อะไรเพิ่มปริ้นหน้านี้ได้ไหมได้นะคะ Edit แก้ไขงาน Object ก็คือตอนนี้เรายังไม่มี Object เราก็เลยยังไม่ได้ มีการแก้ไขงานที่ Object ประเภทพวกฟอนต์ ฟอนต์ก็คือตัวหนังสือใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เหมือน Word เลย ฟอนต์มากมายให้เลือกแล้วแต่เรา add ฟอนต์ได้ไหม ฟอนต์สวยงาม ฟอนต์ลายไทย add มาได้นะคะ พวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ต่างๆ นี่แจ๋วเลยค่ะ พวก สาม ดี นะคะ พวกบัตรแปลง พวกเนี้ยทำเอฟเฟกต์ภาพนะคะ เราไปโหลดเพิ่มได้ในอินเทอร์เน็ต มันจะให้โหลด App Store เพิ่มนะคะ View View คืออะไร เมนูหายอะไรหายนะคะ สมมุติคุณต้องการเส้นก็กดไกด์ได้นะคะ หรือว่าต้องการ ruler เส้นขอบโชว์ ruler ไม้บรรทัดเห็นไหมครูคลิกเข้าไปมันก็ขึ้น ruler แล้ว มันทำไมถึงต้องใช้ ruler จะได้รู้ว่าระยะระหว่างเส้นเนี่ยมันกี่เส้นนะคะ ไล่ไปจนถึง Windows Windows ก็คือพวกเครื่องมือต่างๆ ด้านขวามือเนี่ยมันหาย บางคน Panel หาย กล่องเครื่องมือหายครูดา Toolbox อยู่ไหน มาที่ Windows นะคะ เมนู Help ก็มีนะคะ อันนี้เป็นการใช้งานโปรแกรมคร่าวๆนะคะครูขอสรุปนิดนึง เรามีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สี่ส่วนข้างบนนะคะ เมนูด้านล่างนะคะ ซ้ายมือครูเนี่ยเรียกว่า Toolbox นะคะ แล้วก็ขวามือคือ Panel Panel ก็พวกใส่สี พวกเส้นต่างๆ เงา stroke อะไรเพิ่มขึ้น แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นพื้นที่ในการทำงานนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนรู้ในหน่วยนี้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดลึกๆขึ้นไป เราจะไปเรียนในส่วนที่เป็นปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะในส่วนรายละเอียดปฏิบัติครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ